ผู้มาต้มไปให้กูกินแล้วสิหลาว่าไปมากินเลย อันนี้ก็เจ้ามากินสองเทื่อ ผู้ใดให้เข้ามากินนะ
เออ เคยกินแล้วบ่
สองเทื่อแล้ว เจ้าเนี่ย กินมันจะดักเลย
สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่าน เขาเอิ้นหอยเปิ้นนี่ มันอยู่แต่ตามนี้เนาะ หอยเดื่อเนาะ หอยเดื่อน้อย พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง วันที่ 23 เนาะ มาเลาะเก็บหอยเดื่อน้อย ตามเหง้ากล้วยนี่ อยู่กับดอน หากินยากเลยพี่น้อง คันบ่อยู่ดอนนี่บ่ได้มีเด้นี่ เขยหล่าก็บ่เคยกินดอก พี่อ้ายเพิ่นว่าเคยกิน เฮาก็สิลองมากินเบิ่ง นี่ หอยเดื่อพี่น้อง หอยเดื่อน้อย โอ้ หลายอีหลีพุ้น
ลายเก็บเพื่อเลยเนาะ
เออ เก็บเพื่อเนาะ น้ำจิ้มมันซีฟู้ดเนาะ เป็นตาแซ่บนี่ หอยเดื่อ หอยเดื่อ คัดหาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ หลายเด้อ นี่ นี่ ตามอันป่าแถว มันมักอยู่ป่าแบบชื้นๆ พี่น้อง แถวบ้านเฮาก็มีอยู่ ก็บ่ค่อยหลายเด้ แต่อันนี้นะมันสิหลายเลย มันมาทำลายพืชผลของชาวบ้านเนาะ มันมากิน กัดกินพืชผลของชาวบ้าน โอ้ หลายอีหลี เปลือกบางๆ เลย ไต่เก่งขนาดเลย อยู่ตามเหง้ากล้วย โอ้ มีแต่น้ำลายมันเต็มเลย นี่ โอ้ ตัวนี้ตายแล้ว นี่ทางมัน ทางเที่ยวมันพี่น้อง เบิ่งแน่ น้ำลายมันนี่ ป๊าดโธ่ จนเหลือมหมดนี่ น้ำลายมันคล้ายๆกับหอยเดือเลยเนาะ แต่มันหมดใหญ่เท่านี้เด้พี่น้อง นี่หมดใหญ่เท่านี้ บ่ได้ใหญ่กว่านี้เนาะ หมดเท่านี้ หากินยาก เปิดมันก็มันต้องมีนะนี่ น่ะ มันอยู่หม่องชื้นๆเนาะ หม่องซุ่มๆ นี่ บ่เคยลองกินเบิ่ง เขาเจ้าว่ากินได้ เฮาก็ลองเบิ่ง ว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใดเนาะ โอ้ย ลูกมันนี่ ส่ำนี้นะลูก อันนี้นะแม่ ใหญ่สุดส่ำนี้ โอ้ หลาย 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 หอยทากเนาะ เว้าเลยก็ได้ เปิดหาเลย ตามที่ซุ่มๆ โอ้ ใหญ่สุด ส่ำโป้มือ เกือบส่ำโป้มือ ใหญ่สุด เริ่มหมด แถวนี้ก็สิได้อยู่นี่ มันจะอยู่แบบนี้เนาะ เปียกๆ นี่นะ แบบเปียกๆ เลย ตุ้ยๆ เลยพี่น้องนี่ นี่ โอ้ หัวน้อยๆ ตุ้ยขนาดนี้ เต็มจุลูเลย หลังจากเก็บข้าวโพดแล้วพี่น้อง มาหาแนวกินแบบแปลกๆ บ่เคยกินจักเทื่อ มาลองเอามากินเบิ่ง คนอื่นกินได้ เฮาก็กินได้คือกัน หลายอีหลี อ๋อ สมพอแล้ว เขาเจ้าปลูกหยังก็จน มันมากินจนหมด โอ้ กองหลอกล้อนอยู่ ตัวตายก็ได้ มันแนวใส่ปลาค่อนี่ ตัวทากนี่ก็เต็มเลย มันก็จะตัดลง มันต้องมีหม่องซื่นๆ ที่เขาจะตัดลง มีบ่ มีอยู่นี่ นี่ มีทุกหม่องทุกหลืบเลย คันอยู่แถวกาบกล้วยตายเพิ่นว่า เขาเจ้าผู้เคยเก็บ โอ้ แม่นอีหลี แถวกาบกล้วยนี่ แถวกาบกล้วยอันตาย โอ้ โอ้ ลูกก็หลายหลาย ทั้งลูกทั้งแม่เต็มเลย รสชาติคล้ายๆหอยเดื่อเนาะ ความแซ่บ รสชาติความแซ่บ ความ แล้วแต่คนมักเนาะ แต่ว่ารสชาติคือหอยเดื่อ นี่ โอ้ กองกันอาญาเลยพี่น้อง คักอีหลี นัวๆ เก็บเลยเฮา โอ้ ได้หลายเติบเลย เก็บไปเรื่อยๆ พี้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เก็บข้าวโพดแล้วเลยเนาะพี่น้อง แล้วก็หาแนวกินต่ออีก นี่ หัวใหญ่ อยู่ไปหมดเลย ตามใดก็มี แถวดินแถวหยังมีหมดเลยนะ ลูก มีอยู่คู่หม่องเลย แถวดินก็มี แถวเหง้ากล้วยก็มี ส่วนหลายสิอยู่ตามเหง้ากล้วยเนาะ มันชื้น มันชื้น มันเปียกแฮงนะ ตามเหง้ากล้วยเด้อหลาย นี่ โอ้ อยู่ตามเหง้ากล้วยหลาย แถวหลืบเลย มันมีแน่นอนนะ ตกลงโคบๆเลย เฮ็ดแฮงบ่ได้ กาบบางขนาด กาบบางๆหนึ่ง นี่พี่น้อง ผลงานเฮา หอยเดื่อน้อยเนาะ แต่ว่าบ่แม่นลูกมันเด้พี่น้อง แม่มัน แต่มันเป็นพันธุ์น้อยหรือว่าหอยหวานเนาะ เก็บเอาตามเหง้ากล้วย โอ้ ได้หลายขนาด เก็บแป๊บเดียว คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี